ความสุขที่มาจากความรู้สึกอบอุ่นในหัวใจ ความสุขที่มาจากการเข้าใจและสัมพันธ์กับโลกรอบตัวเรา ความสุขที่มาจากการเชื่อมโยงกับเทคโนโลยี และวิทยาศาสตร์ที่กำลังก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว วันนี้เราเดินเข้าไปสู่ยุคควอนตัมที่เป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมาก แต่คุณเคยสัมผัสกับความสำคัญของมันในชีวิตประจำวันไหม ควอนตัม กุญแจสำคัญที่เปลี่ยนแปลงโลก ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวกระโดดไปอย่างรวดเร็วคำว่า ควอนตัม เป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมาก แต่มันเป็นอะไรกันแน่ ควอนตัมเป็นกุญแจสำคัญที่เชื่อมโยงกับการบริหารจัดการเศรษฐกิจ และระบบการจัดเก็บข้อมูลสุขภาพมันเป็นสิ่งที่เล็กที่สุดในธรรมชาติ แต่มีพลังที่ยิ่งใหญ่ในการเปลี่ยนแปลงโลกของเรา คิดถึงคอมพิวเตอร์ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันควอนตัมคอมพิวเตอร์ก็เป็นอีกหนึ่งการก้าวหน้าที่ยิ่งใหญ่แตกต่างจากคอมพิวเตอร์ทั่วไป ที่ใช้บิต0และ1ควอนตัมคอมพิวเตอร์ใช้คิวบิต ซึ่งสามารถอยู่ในสถานะ0และ1พร้อมกันทำให้ประมวลผลได้หลายทางพร้อมกันนี่คือความก้าวหน้าที่ทำให้คอมพิวเตอร์สามารถแก้โจทย์ที่ซับซ้อนได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น แต่นี่ไม่ใช่สิ่งเดียวที่ควอนตัมทำได้มันยังเป็นส่วนหนึ่งของการตรวจสุขภาพ และการรักษาโรคด้วยเทคโนโลยีที่แม่นยำและปลอดภัยมากขึ้น การตรวจ MRI ที่ใช้หลักการสปินของนิวเคลียส ไฮโดรเจน ควอนตัมสปิน ช่วยให้แพทย์สามารถมองเห็นเนื้อเยื่อหรืออวัยวะที่อาจมีความเสี่ยงต่อโรคได้อย่างแม่นยำ และเทคโนโลยีเลเซอร์ทางการแพทย์ก็สามารถรักษาโรคผิวหรือกำจัดริ้วรอยได้อย่างปลอดภัย และนี่ยังไม่ใช่ทั้งหมดควอนตัมยังมีบทบาทในการฝึกสมาธิและกิจกรรมบำบัดเชิงจิตใจทำให้ร่างกายและจิตใจฟื้นตัวได้ดีขึ้นมันเป็นแนวคิดที่ช่วยลดความเครียดและเพิ่มสมาธิให้กับคนในสมัยใหม่ ที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย แต่นี่ไม่ใช่เรื่องของนักวิทยาศาสตร์เท่านั้นควอนตัมเป็นทักษะแห่งอนาคตที่เด็กไทย ควรเข้าถึงเพื่อให้สามารถเข้าใจและใช้เทคโนโลยีนี้ในการพัฒนาตนเองและสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ สหรัฐ จีน และยุโรปต่างแข่งขันกันในการพัฒนาเทคโนโลยีควอนตัมอย่างเข้มข้นประเทศไทย ก็ไม่ควรพลาดโอกาสนี้มันเป็นทั้งความท้าทาย และโอกาสที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ให้กับความซับซ้อนของชีวิตและโลกของเรา แล้วพบกับธันย่าและทฤษฎีแห่งความสุข ที่จะพาเราเข้าไปสู่ยุคควอนตัมในกรุงเทพธุรกิจฉบับตีพิมพ์และออนไลน์ที่ https://www.bangkokbiznews.com/ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะเข้าใจได้เลยนะความเข้าใจและการพัฒนาของเทคโนโลยีควอนตัมยังคงเป็นหัวข้อที่พูดถึงอย่างมาก และมีความสำคัญอย่างยิ่งในสมัยใหม่นี้คุณคิดว่าประเทศไทย ควรจะเตรียมตัวอย่างไรบ้าง เพื่อเข้าสู่ยุคควอนตัมมีความคิดเห็นอยากแชร์หรือไม่ เข้ามาพูดคุยกันในกลางคนรักความรู้ด้วยนะครับค่ะ